หายแล้วเนี่ยหายแล้ว
ต่อแต่นี้เราอย่าได้
ตบมือหน่อยคร
เจัอกันขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ
บ
ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ยังเห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจความรักจริงมอบให้เธอที่แท้ เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอ
มาถึงก็รับซองเลย
แบบฉันบ้าง
เชิญนะครับ
จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเด
ขอีบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่สุกัญญาขอบคุณน้องเล็กด้วยครับ
ยว ขอบพระคุณนะคะขอบคุณคุณพี่สาวด้านหน้าเวทีนะคะที่มอบพวงมาลัยน้ำใจให้
น้องสาวเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบอกคุณหมอบอกว่าให้รีบไปดูลิเกด่วนถ้าคุณอยากหาย
เราจะหายไวๆ
ไม่งั้นไม่งั้นคุณจะป่วยเรื้อรังถ้าคุณไม่ได้ดูลิเก
มาดูลิเกแล้วมันจะมีภูมิต้านทานนะคะจะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ
ฮิชูเฮ่ น้องแหวนห้าพวงครับจากพี่โมจิครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่
ขอบคุณพี่โมจิโมจินะครับ
โมจิด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ฮิชูเฮ่
ขอบคุณน้องโมจินะครับขอบคุณน้องวาครับ
หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก
ขอบคุณขอบคุณครับ
คน
ขอบคุณน้องเล็กครับ
เก่าเขาคงดีกว่าฉัน
ขอบคุณครับ
ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน
อาห้าพวงจากน้องวา
เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร
พี่ชูเฮ่
ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ยังเห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทายจบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอ
เดี๋ยวแจ้งอีกทีครับว่าร้องเพลงอะไรบ้าง
แบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทา
ขอบคุณน้องสาวเอฟ ซี จากโคราชนะครับ
ย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปห
สิบพวงครับ
น้องแหวนสี่พวงจ้ะ
า คนเก่า ส่วนตัวเรายังคง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องวันครับ
เดินก้าวไป
น้องวันมอบออนไลน์ให้สี่พวงแล้วก็
เจ็บนิดเดียว
เอฟ ซี จากโคราชสิบพวงครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซีโคราชด้วยนะคะ
อ่ะของอะไรเพิ่มมาหน่อย
ขอบพระคุณคุณน้องวันด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่สุกัญญาคุณพี่สาวคุณพี่เหมียวด้วยนะคะคุณคร
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณทั้งครอบครัวเลยนะคะ
น้องวันวันชุรีนะครับสี่พวง
ขอบพระคุณคุณพี่โมจิด้วยนะคะเดี๋ยวรับฟังอีกสักหนึ่งผลงาน
ขอบคุณครับ
ตบมือหน่อยเร็
น้องไอ้หน้าเวทีครับ
ว
อ่าครับ
อาทิตย์ละสี่วันก็พอ
มาหาพวกเราทีละสี่วันก็พอนะครับ
อาทิตย์ละสี่โลเปล่า
ลดใช่ไหม
เพิ่ม
อ่ะฟังน้องแหวนอีกสักเพลงครับ
น้องออฟครับมาคุยหน้าไลฟ์เลยครับ
ฉันรักเธอเหลือใจจะหาม
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ฉันจึงไม่ถามถึงใครถึงเธอมีใครอยู
พอมากน่ารั่กมากค่ะน้องแหวนขอบคุณคุณอานะครับ
ในใจ งามเลิศเพียงไหนไม่สะเทือน
น้องแหวนผอมลงปะเนี่ย
ถึง
สๆ
เธอู้ไปหาใครเคียงข้าง
อย่างง่วงอย่างง่วง
แล้วไปอยู่ข้างเป็นเดือน
ใครง่วงเดี๋ยวผมแจกยาหม่องให้ดม
แม้ เพียงวันเธอผ่านมาเยือนก็สุขใจเหมือนสวรรค์วันวาง
ใครคิดถึงพี่เจนฝากมาให้พี่เจนได้นะครับ
ขณะที่เธอ อยู่ใกล้กับฉัน แต่ใจ เธอนั้น ไปไหนก็ช่าง
กระเพาะปลาอร่อยมาก
จะค้างหรือไม่ค้า
ไม่ค้างก็ได้เหรอ
งฉันไม่เคยอ่าน
ค้างไม่ได้ เอค้างไม่ได้
คำขอ สัญญา
แม่ไม่ได้ค้างบ้านใคร
ครับผม
ถึง ฉันเป็นบ้านที่เท่าไร
เอฟ ซี จากโอซาก้าครับ
ฉันทนได
ยี่สิบพวง
้
ขอบคุณครับ
ทุกเวลา แม้ วันใด เธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า
เร็วๆเร็วๆมันไหลเฮ้ย
อาทิตย์ละสี่วัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องสาวด้วยนะครับจากโอซาก้านะครับมอบมาน้ำใจให้น้องแหวนสุภาพรกิจเกษรนะครับยี่สิบพวงนะครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ใครก็ได้ช่วยซื้อมาลัยให้เอด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่มาให้มาลัยในวันเกิดน้องแหวนกันด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณพี่โอซาก้าด้วยนะคะขอให้ทุกท่านได้ให้พวงมาลัยน้ำใจศิลปินฝ่ายหญิงมาให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง
ครับ อ่ะแล้วคนที่ไม่ให้อะครับ
ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
โชคดีเหมือนกันครับ
ขณะที่เธอ อยู่ใกล้กับฉัน
มุกนี้สร้างรอยยิ้มให้ เอฟ ซีได้
แต่ใจเธอนั้น
เจลเจล
ไปไหนก็ช่าง จะค้าง หรือไม่ค้า
ค้างไม่ได้
ขอบคุณสลิปจากคุณวันด้วยนะครับ
ง ฉันไม่เคยอ้าง คำขอ
เขาบอกว่าคุณหนูร้อนตัวผมไม่ได้ร้อนตัวครับ
สัญญา ถึงฉันเป็นบ้านที่เท่าไร
บ้านที่เท่าไหร่
ฉันทนได้ ทุกเวลา
วันที่สี่แห่นาคเจ็ดโมงเช้าครับ
แม้ วันใดเธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ละสี
วันที่สี่ตั้งขบวนเจ็ดโมงเช้าครับท่านที่ถามมาว่าแห่นาคกี่โมงครับตั้งขบวนเจ็ดโมงเช้าครับ
่วัน
ตบมือหน่อยแล้ว
ที่วาบอกเอร้องให้พี่หนึ่งเพลง
ขอบพระคุณค่ะ
ได้